สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะวันนี้ป้าก็จะมาไล่ให้ดูนะคะว่าหุ้นที่ใกล้จะขึ้น xd ในเดือน แปด นี้นะคะ มีตัวอะไรบ้างนะคะ มีวันที่ สิบ เดือน แปด นี้ ไอ ที ซี นะคะ ปันผล หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดสองห้าศูนย์ บาทนะคะ ซี พี เอ็น ซี จี ปัน ศูนย์จุดหนึ่งแปดสี่แปด ดี ไอ เอฟ ปัน ศูนย์จุดสองสามเจ็ด อี อาร์ ดับเบิลยู พี เอฟ ปัน ศูนย์จุดศูนย์แปดเก้าห้า พี โอ พี เอฟ ปัน ศูนย์จุดหนึ่งแปดศูนย์สี่ พี พี เอฟ ปัน ศูนย์จุดหนึ่งแปดหนึ่งแปด วันที่ สิบหก เดือน แปด เอฟ ที อาร์ อี ไอ ที ปัน ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด พี ที ที อี พี ปัน สี่จุดสองห้าศูนย์ บาทนะคะ สิบ xd สิบเจ็ด ศูนย์แปด แอล พี เอ็น ปัน ศูนย์จุดศูนย์แปดศูนย์ Advance วันที่ สิบแปด เดือน แปด ปัน สี่ บาท อาร์ เจ เอช ปัน เจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด เอส พี อาร์ ไอ เอ็ม อี ปัน ศูนย์จุดหนึ่งสี่แปด ดับเบิลยู เอช เอ ไอ อาร์ ปัน ศูนย์จุดหนึ่งสามหกเก้า xd ยี่สิบเอ็ด เดือน แปด บี โอ แอล ปัน ศูนย์จุดหนึ่งสี่ห้า แจสอีฟ ปัน ศูนย์จุดศูนย์ เอ่อ ปัน ศูนย์จุดสองสามศูนย์ เค ซี อี ศูนย์จุดหกศูนย์ เกียรติ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ อาร์ พี เอช ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ เอส ซี เอ็ม ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ธนา ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์ ที เอ็น พี ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์ T Prime ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสามสี่ ที ยู ศูนย์จุดสาม ดับเบิลยู เอช เอ อาร์ ที ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสาม xd วันที่ ยี่สิบสอง เดือน แปด ทู เอส ศูนย์จุดหนึ่ง Arrow ปัน ศูนย์จุดหนึ่ง เค ที บี เอส ที เอ็ม อาร์ ปัน ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสี่ห้า เอ็ม จี ที ศูนย์จุดศูนย์สามศูนย์ สปาลี ศูนย์จุดเจ็ด ยู ที พี ศูนย์จุดสามสามศูนย์ xd ยี่สิบสาม ศูนย์แปด จี ซี ปัน ศูนย์จุดสอง จี พี ไอ ศูนย์จุดศูนย์หกห้า ไอ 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 ศูนย์จุดสอง ไอ แอล เอ็ม ศูนย์จุดสองห้าศูนย์ โอ เอส พี โอสถสภานะคะ ศูนย์จุดสี่ คิว เอช ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ เอส ซี ศูนย์จุดศูนย์แปดศูนย์ Sun ศูนย์จุดหนึ่ง ยู อี ซี ศูนย์จุดหนึ่ง xd วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน แปด เอ เอ ไอ ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ Asian ศูนย์จุดศูนย์แปดศูนย์ พี เอ็ม ศูนย์จุดสามห้าศูนย์ พี ที ศูนย์จุดสามศูนย์ศูนย์ ก็สำหรับหุ้นที่จะขึ้น xd ในเดือน แปด นี้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามกดกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ